เราก็ไม่ว่า เงินเดือนได้
0
ขอให้ลูกสาวได้
0 8 8
ไม่ถึง ขอให้ลูกสะใภ้นี่คือ หมดเดือนแล้วรับตังค์คือจบเลยเพราะยังกินเป็นรายวันอยู่
8 1
ก็คือไม่มีงานทำ
64ถูกต้องครับ24ก็ถูกต้องครับ1คูณ5 5ครับถูกต้องครับ
โรคโควิด -19 ที่ทำให้วิถีชีวิตของใครหลายคนต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์
หลากหลายอาชีพ
5 5 2
หลายธุรกิจต้องปิดตัวลง ผู้คนตกงานขาดรายได้
7 ครับ 9 คูณ
ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศและระดับโลกที่กำลังเกิดขึ้น
9คูณ 8 นะ 72ครับ 8คูณ 2 ได้
ได้สร้างความกังวลใจให้กับผู้คนในสังคม แม้ไม่ติดเชื้อโรคระบาด
16ครับ
และอนาคตข้างหน้าก็
6ครับ2คูณ3 6ครับ4คูณ7
ปรับตัว คืออันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด
20ครับถูกต้องครับ
เพิ่มแล้วเรา
ถูกต้องครับ
คืออันไหนที่มีอยู่อะไรเงี้ย
เย้เลยครับถูกต้องครับเย้ เต็ม10
แต่ทำยังไงครับเพราะว่าต้องทำมาหากิน
เอา
แต่เมื่อลมหายใจยังมีอยู่ ทุกชีวิตก็จำเป็นต้องลุกขึ้นต่อสู้กันต่อไป
ปิด 5 ลบ 3
วิกฤตโรคระบาดที่กลายเป็นหายนะทางเศรษฐกิจในครั้งนี้
2 ถูกต้องครับ
ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงเมื่อใด
3 ลบ 1 2ครับถูกต้องครับ10 ลบ 6 10 ลบ 6 ได้4ครับ4 2ครับโอ้2 4ครับถูกต้องครับ6ครับ6 6 6 3ครับถูกต้องครับ9 ลบ 6 3ครับถูกต้องครับ10 ลบ 5 5ครับ7 ลบ 2 5ครับถูกต้องเต็ม10
ชายหนุ่มวัยกลางคน
เอาไปบวก
ประกอบอาชีพเป็นนักบินให้กับสายการบินแห่งหนึ่ง
ครับ
วิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ได้ทำให้หน้าที่การงานบนฟ้าที่ดูสวยงามโอ้เอ๋ในสายตาของคนทั่วไป
เอาไปบวก 7
แทบจะไร้ความหมาย
9ถูกต้องครับ8 1 9ถูกต้องครับ
หยุดยั้งการเดินทาง
8 บวก6 8บวก6เอ้ยไม่ใช่
แพร่ระบาด
8บวก 6 14 ครับถูกต้องครับ
นโยบายปิดประเทศ ถูกใช้ในหลาย ๆ ประเทศ
2 2 1 3บวก 4ได้
ยาแรงในการหยุดยั้งโรคระบาดในครั้ง
7 ครับ 6 1 7ครับ2 1 3ครับ8บวก4 12ครับ2บวก7 9ครับถูกต้อง7 7บวก3
หรือค่าบินเขาเรียกว่า per diem ก็คือเราไป
ได้10ครับ
ไหนจะได้ขอจะค่าจ่ายเป็น per diem เป็นเงินเบี้ยเลี้ยง
8บวก 1 11 บวก 10 8แล้วก็ 10 แล้วก็ 11 2 18ครับถูกต้องครับเย้9มันผิด
ทีนี้ถ้าเผื่อ flight มันไม่มีหรือ flight ยกเลิกก็เท่ากับว่า ก็ได้เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวแต่ว่าเงินเดือนตอนนี้สายการบินเขาก็บางเขาก็ลดเงินเดือนพนักงานให้
จะเวลา
leave without pay หรือบางที่อาจจะมี
ข้าม 2 คน
lay off หรืออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆการปรับตัวเนี่ยมันมีก่อนวิกฤตโควิดแล้วเพราะว่าเราบินจีนอยู่ช่วงที่อู่ฮั่นเริ่มมีข่าวตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าต่อไปมันน่าจะรุนแรงมากขึ้นเพราะว่า
10 ถูกต้องถูกต้องครับ
นึก ถึงว่าหลังจากนั้นเราต้องมีงานเสริมหรืออะไรแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะทำงานอะไร
ว่า ให้เจ็ด โอ้ครับถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าไอ้โควิดนี่มันมาเร็วกว่าที่คิดเพราะตอนแรกนึกว่า
โอ้ได้ 16 ครับโอ
จีนเอาอยู่ปรากฏว่า
้
ลามมาทั่วโลกมันก็ส่งผลกระทบทำให้ก็ต้องหา
2บวก 2ได้ 4 ครับถูกต้องครับเย
คือตอนนี้ยังไม่มีหนี้ที่เป็นรากของธนาคาร
้ 4 บวก 7
ส่วนใหญ่จะทบก็คือรายได้ของเรามันหายไปด้วยแต่ว่าสัดส่วนหนี้สินนั้นมันเท่าเดิมหนี้ก็ไม่ได้ลดให้
ได้ 11 ครับเย้ 10 14ครับถูกต้องครับ
มันก็เท่ากับว่าเราก็ต้องหารายได้ส่วนที่หายไปมาชดเชยเพื่อมา
4 10 อ่ะครับถูกต้องครับ
ค่าใช้จ่ายต่างๆค่าบัตรค่าบ้านค่ารถอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับที่ใช่ไหมเราก็ต้องหา
5บวก 9 ได้ 5บวก9ได้
รายได้เสริมมาเพื่อมาชดเชย
14 ครับ
นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะใช้วิธียังไง
เสมอ 9 4ได้
ที่ demand รถ
13 ครับถูกต้องครับ
มันก็ปริมาณก็เพิ่มขึ้นรถที่ส่งไม่พอ
6 บวก 8ได้ 14ครับเย้ว้า
ก็จะมีความสำคัญต้อง
ว เย้เรา6คะแนน2ได้4คะแนน
ถือว่าเป็น แปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสของเราได้
เอาไปคุณ เอาคุณ
จะมีเงินเดือนหลักหมื่นหรือหลักแสน
แล้วครับ
ทุกอาชีพ
3คูณ 10
ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้เช่นเดียวกัน แต่วิกฤตย่อมจะมีโอกาสให้กับผู้ที่ดิ้นรนไขว่คว้าเสมอ
30ถูกต้องครับ
หนึ่งอาชีพ
ถูกต้องครับ
ที่โดดเด่นท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้
1ครับ1แต้ม3คูณ2
พนักงานส่งอาหารเดลิเวอรี่
6ครับ6ครับ1เสมอ
ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
9 2 ได้
ในห่วงเวลาที่หลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและอาชีพนี้นี่เองที่นักบินหนุ่มท่านนี้
18ครับถูกต้องครับ
และหารายได้ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากเช่นนี้
3คูณ 7
ตอนนี้เป็นรถยนต์ขับ Grab Car สมัคร Grab Car แล้วก็
อีเวครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติก็แถวสุขุมวิททองหล่อเอกมัยอะไรครับช่วงแรกๆยังพอมีผู้โดยสารอยู่บ้างแต่พอ
8คูณ 6 8คูณ 6
เริ่มมาตรการเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆก็ผู้โดยสารก็เริ่มหายลงตามเนี่ยตามข่าวคนไทยไม่มีเลย
8 คูณ6
ที่อื่นที่รับมานี่จะมีแต่ต่างชาติพวกญี่ปุ่น
8 คูณ6 ได้ 48ถูกต้องครับ
เกาหลี พวกอเมริกาอะไรเงี้ยแต่ว่า
7คูณ 6
เราก็ต้องป้องกันตัวด้วย
ได้ 42ครับถูกต้องครับ
ตลาดนี้ไม่มีผู้โดยสารเลยเป็นรถยนต์ก็เลย
2คะแนน
มาเปลี่ยนเป็น มอเตอร์ไซค์แทนเพราะมอเตอร์ไซค์สามารถวิ่งรับส่งอาหารได้แล้วก็
10 คูณ8 คูณ 10
ต้นทุนมันถูกกว่ารถยนต์
80ครับถูกต้องครับ
ความเหนื่อยล้า
โอ
คือ้คนละเรื่องเลยนะเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์กับขับรถยนต์เนี่ยเหนื่อยสุดอย่างเมื่อวานนี้ซัดไป 9งานขับตั้งแต่
10คูณ 7
11 โมงเริ่มประมาณ2 ทุ่ม
70ครับถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่ก็จะรถก็ติดรถในเมืองถ้าวิ่งรอบนอกไม่ติดถ้าเผื่อวิ่งในเมืองจะติดไฟแดงแล้วก็ร้อนส่วนใหญ่เกือบแทบเป็นลม
เก้า เจ็ดคูณเก้า
ซึ่งถ้าเผื่อเป็น ทำงานใน
หกหกถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตัวเมืองมาวิ่งก็จะ
ถูกต้องครับ
แต่ในออฟฟิศใช่ไหมจะอยู่ในห้องแอร์ตลอดลงมาก็กลับบ้าน
3คูณ 5
ไม่อากาศแบบนั้นมันไม่ได้มาสัมผัสชีวิตแบบคนเดินดินอย่างนี้เลยอันนี้ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์สัมผัสกับ
อ้าวเอ้ถูกต้อง โอ้ยหก แล้วก็ สิบไป